ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ ที่ครั้งนี้นะคะ HELLO นะคะได้ให้เกียรตินะคะ RENATAR ได้มีโอกาสเข้ามาเป็นส่วนร่วมในงาน Charity แบบนี้ค่ะ รู้สึกประทับใจมากๆ นานๆทีนะคะ จะมีงาน Charity ดีๆ แบบนี้ค่ะ
เรารู้สึกดีใจมากๆเลยนะครับ พวกเราเองเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะทำให้เราได้สามารถนะครับช่วยเหลือกันนะครับในการพัฒนาวัคซีนนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะในช่วงนี้ที่วัคซีนเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับเอ่ออย่างที่บอกกันนะครับว่ามือของผู้ให้นะครับย่อมมีความสุขมากกว่ามือของผู้รับครับ
ก็รู้สึกว่าอบอุ่นนะคะ เข้ามาก็เจอถึงคนที่รู้จักกันนะคะ แล้วก็ทุกคนก็มีวัตถุประสงค์เดียวกันเลยที่จะมาในงานนี้ รู้สึกว่าเป็นประโยชน์มากๆนะคะ แล้วก็สนับสนุน เพราะว่าวัคซีนที่ฉีดกันเพื่อป้องกันไวรัสเนี่ยค่ะแต่ละประเทศเนี่ยเขาก็ได้มีการค้นคว้าวิจัยนะคะ เพื่อให้เหมาะกับแต่ละประเทศ เพราะฉะนั้นถ้าทำให้เพื่อประเทศไทยเองเนี่ยก็จะเหมาะสมอย่างยิ่ง